โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ พัดลม ไฟฟ้าของหม้อน้ำรุ่น Mercedes Benz W203 นะฮะ สเปคตัวนี้ก็คือพัดลมไฟฟ้า 400 วัตต์ นะฮะ ของ T-Max นะฮะ ผมได้มาจากเชียงกงบ้านเรานี่แหละครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบกันดูว่า มันสามารถควบคุมความเร็วรอบได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสายไฟเขาก่อน สายไฟเขาจะมีทั้งหมด 4 เส้นนะฮะ <coughs> สายไฟเมนใน2เส้นคือแดงบวกน้ำตาลลบนะฮะ ส่วนสายไฟ control จะมี2เส้นก็จะมี แดงดำตัวเนี้ย ใช้ไฟบวก 12 โวลต์จากสวิตช์แจเข้านะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็น เขียวน้ำเงินนะฮะ เป็นสาย control ความเร็วรอบของมอเตอร์นะฮะ ตัวนี้ใช้สัญญาณ PWM นะฮะ ที่ 11 เฮิรตซ์ 12 โวลต์นะฮะ ตัวที่ผมจะมาใช้ generate สัญญาณ PWM ตัวนี้ผมใช้ เป็นตัวนี้นะฮะ ตัวกำหนดสัญญาณตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ก็สั่งซื้อมาจาก Lazada บ้านเรานี่แหละครับ นะครับ เป็น Filtec นะฮะ FY 3002S นะฮะ เป็นตัว Signal Generator ตัวนี้ผมจะ มากำหนดสัญญาณนะฮะ มากำหนดสัญญาณ PWM นะฮะ นี่คือสัญญาณ PWM ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมลองตั้งดูนะฮะ ลองตั้งให้เพื่อนๆดู ลองตั้งให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยมันทำงานยังไงนะฮะ พอเราเปิดไฟปั๊บ ผมก็ตั้งมาที่ 11 เฮิรตซ์นะครับ ผมเลือกมา 11 เฮิรตซ์ 11 เฮิรตซ์ ผมก็เลือกที่ 11 เฮิรตซ์นะครับ 11 เฮิรตซ์ พัดลมตัวนี้ทำงานที่ 11 เฮิรตซ์นะฮะ เป็น Amplitude 12 โวลต์ Square Wave นะฮะ เป็นคลื่นแบบ Square Wave PWM แบบ Square Wave นะฮะ โอเค Duty Cycle ความเร็วรอบที่ 50 ผมตั้งไว้ที่ 50 อันนี้ผมลองลดลงมาให้มันเริ่มต้นพัดลมตัวนี้ให้มันเริ่มต้นสัก 20% นะฮะ ดูว่ามันจะหมุนช้า 20% ไหม ดูตัวนี้นะฮะ 20% โอเค เดี๋ยวลอง control ดูนะครับ โอเค ผมจะจ่ายสัญญาณ PWM เข้าไป ที่พัดลมตัวนี้นะฮะ ที่พัดลมตัวนี้ผมก็จะเอาสวิตช์นี้ใส่ ดูพัดลมทำงานไหม ที่ 20% นะฮะความเร็วรอบ มันตอนนี้จะเริ่มเดี๋ยวผมลดลงก็ได้เหลือสัก 15% จะหมุนช้าจะเห็นเพื่อนๆจะหมุนช้านะฮะจะหมุนช้ามาก จะหมุนช้ามาก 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 จะหมุนช้ามากนะฮะ เดี๋ยวผมลองปรับไปที่ 20% นะฮะ วัดกระแสไปด้วยวัดกระแสไปด้วยก็ได้ วัดกระแสไปด้วย วัดกระแสไปด้วย 16 20% กระแสประมาณยังไม่ถึง1แอมป์เลยนะ ยังไม่ถึง1แอมป์เลยนะ นะฮะ <laughs> 25พัดลมเริ่มแรงขึ้นนะฮะ กินกระแสประมาณ 1.2 แอมป์ 25% นะฮะ ปรับไปที่ 30% 30% นะฮะ ที่ 11 เฮิรตซ์นะฮะ กระแสประมาณ 1.7 นะฮะ 35มีกระแสประมาณ 3.1 แอมป์นะครับ 35% 40 3.7 นะฮะมีกระแส 3.7 แอมป์ 45 ประมาณ 5.6 แอมป์ 50% มีกระแสประมาณ 7.2 แอมป์นะฮะ 50% ของ full speed นะฮะ 55 60 65กระแสเริ่มขึ้นแล้วฮะ 3 แอมป์ 70 75 กระแส 20 80นะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ 85กระแส 30 แอมป์แล้ว 85 นะฮะ ปรับลงมา 20% 20% นะฮะ 20% โอเค กรณีที่ ที่เราเอาไปใช้ในรถ ไปดัดแปลงใช้รถเรานะกรณี ที่สัญญาณคนควบคุมตัวนี้สมมติว่าเรามีกล่องที่สามารถ control พัดลมตัวนี้ได้เกิดมันเสียนะฮะเกิดมันเสีย มันไม่สามารถจะ control พัดลมโดยจ่าย generate พัดลมเข้ามาได้นะฮะ <coughs> generate สัญญาณ PWM เข้ามาได้ มันจะหมุนไปที่ full speed นะฮะเพื่อกัน ไม่ให้เกิดความเสียหายกับระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ เขาก็สมมุติว่าสัญญาณตัวนี้หายนะฮะจะเห็นว่าพัดลมตัวนี้จะหมุนไปที่ full speed ทันทีเลยผมลองปิดดูนะครับ เห็นไหม กระแสเป็นไงครับกระแส เห็นนะ หมุนไปที่ full speed ทันทีเลยนะครับ Full speed ตัวนี้ก็ ช่วงที่เขาทำงานความถี่นะฮะ 10 ถึง 10 เฮิร์ตซ์เนี่ย สามารถ control ได้นะฮะ 15 10 ถึง 15 เฮิร์ตซ์เนี่ย PWM ตัวเนี้ยพัดลมตัวเนี้ยสามารถ control ได้นะครับ นะผมตั้ง 14 เฮิร์ตซ์ก็ยังทำงานอยู่นะครับ โอเค เห็นไหมฮะ สามารถทำงานได้นะฮะพัดลม W203 นะครับ ของ Mercedes-Benz ของ Mercedes-Benz ผมลองตั้งไว้ที่ 11 เฮิร์ตซ์นะฮะ เพราะกล่อง <coughs> ที่อยู่ใน Mercedes-Benz เนี่ย เป็นสัญญาณ PWM 11 เฮิร์ตซ์นะครับ ผมปรับมาที่ 50% 75 โอเคนะครับ อันนี้ก็จบการทดสอบ ของพัดลมไฟฟ้า Mercedes-Benz W203 นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ